มาแล้วแกะกล่องรอรีวิว จาก adidas ครับ ผลประกอบการจาก อันนี้ผมซื้อจากเว็บไซต์ adidas ช่วง Double Day เหมือนกัน เพราะเขาก็ทำส่วนลดมาเยอะ อืม คือบางรุ่นเนี่ยไม่ได้ขายในใน พวกแอปส้มแอปม่วงนะครับ เขาจะขายบนเว็บไซต์ แล้วจริงๆนะเพื่อนๆเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาอะ adidas dot co dot th อะ รุ่นมันเยอะแล้วมันก็ลดราคาเยอะด้วย คือเราต้องหาหลายๆที่นะ คู่นี้เนี่ย รุ่นนี้นะ Supernova Solution สอง เนี่ย ผมมารอสีนี้มันลดราคาอยู่ แล้วในแอปส้มแอปม่วงไม่ลดราคา มันมาลดในเว็บไซต์เว้ย เออ พูดสักขนาดนี้ หยิบเอามาให้ดูดีกว่าว่าที่อยากได้มันสีนี้ครับ สีเทาครับ ไม่อยากได้รองเท้าสีดำแล้ว สีดำเยอะเต็มบ้านแล้ว นะครับ Supernova Solution นะครับ สอง นะ ขนาด สิบ ยู เอส เก้าจุดห้า ยู เค นะครับ สองแปดศูนย์ นะ ราคาเต็มน่าจะ สี่พันเจ็ดร้อย มั้ง เท่ากับ Supernova Rise สอง ราคาเท่ากัน แต่คู่นี้ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการความมั่นคงนะครับ เท้าล้ม อ่า ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มนะครับ หลายๆคนก็ถามแหละว่าแล้วมันต่างกันยังไงระหว่าง Rise กับ Solution นะครับ ก็ Solution สำหรับคนเท้าล้ม เน้นความมั่นคงมากขึ้นนะ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ก็คือ Rise สอง เนี่ยใส่ได้สบายๆนะครับ โอเค มาหมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบหน่อยนะครับ ยังเหลือ adidas รุ่นไหนเราไม่ได้รีวิวอีกไหม ทาคุมิเซนไง เพื่อนก็ตามนะ ทุกคนก็ถามว่าผมจะรีวิวเมื่อไหร่นะ ทาคุมิเซนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆทยอยทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ผมได้มาที่ราคา สองพันหกร้อย ถ้าจำไม่ผิด สองพันหกร้อย มั้ง มันลด สามสิบ สามสิบ แล้วมันลด นะ มันลด ยี่สิบ แล้วมัน on top อีก สามสิบ อ่ะ มันก็เลยเหลือประมาณสัก สี่พันหกร้อย เอ้ย ขอโทษ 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 เหลือสัก สองพันหกร้อย โอเค ผมพูดใหม่ดีกว่า เมื่อกี้เสียงเครื่องบินดังมาก คู่นี้ราคาเต็มคือ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วผมได้ส่วนลดมาในเว็บไซต์ adidas ช่วง Double Day ซึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องมีเรื่อยๆแหละครับ ลด น่าจะลด ยี่สิบ ก่อน ยี่สิบห้า ก่อนมั้ง แล้วลดต่ออีก สามสิบ มั้ง มันก็เหลือสักประมาณสัก สองพันหกร้อย ได้มา สองพันหกร้อย ครับ เราซื้อ ตอนซื้อลดราคานี่แหละ <laughs> ซื้อราคาเต็มไม่ไหวนะฮะ หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบครับ เป็นสีเทาครับ ไม่อยากได้รองเท้าสีดำแล้ว ก็เลยรอสีเนี้ยมันลดราคาแล้วมันก็ลดแล้วนะฮะ ในที่สุดนะครับ รอมานานทีเดียวนะ เป็นสีเทานะครับ อ่อนๆ มีโลโก้สามแถบ adidas นะครับ ด้านทั้งสองฝั่งนะ ด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็น adidas adidas แบบ performance นะ ไม่ใช่ adidas แบบ ตัว original นะครับ โอเค ลิ้นรองเท้าเป็นแบบหนา หนานิดนึงนะครับไปดูใกล้ๆดีกว่านะนะครับ Made in China นะครับ รองเท้าคู่นี้ Made in China นี่นะครับ ตัวของ insole สามารถถอดได้ไหม ถอดออกมาได้นะครับ นี่ถอดได้เลย สามารถเพื่อนๆสามารถเปลี่ยน insole ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ถูกใจ insole ที่เขาให้มานะครับ เชือกรองเท้าเป็นไนลอนธรรมดาปกติไม่มีอะไรนะครับโฟมใช้ Dream Strike Plus นะครับ Dream Strike Plus นะฮะ เนื่องจากว่าผมไม่มีรุ่นแรกผมเลยไม่รู้ว่าไอ้รุ่นแรกเนี่ย ปริมาณ Dream Strike Plus มันมากน้อยขนาดไหน แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือรองเท้าคู่นี้จะมีโฟมอีกหนึ่งชั้นนะครับ ชั้นล่างตรงนี้ที่เป็นสีขาว ขาวที่ดูคนละสีกับตัว Dream Strike Plus เลย แต่ adidas ไม่ได้ระบุว่าไอ้ชุดเนี้ยชื่ออะไรนะครับ Light Strike ไหมไม่น่าจะใช่นะครับ แล้วมันก็จะยาวมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เติมบริเวณด้านนี้ก็จะเติมพื้นที่เยอะหน่อยนะโอเคนะครับ มาดูที่ outsole บ้าง outsole เป็นแบบนี้นะครับ มีเอ่อผมจำชื่อไม่ได้เป็น rod แต่ว่ามันไม่ใช่ Energy Rod เหมือนในพวก Adizero อ่ะ แต่มันเป็น rod เหมือนกันนะครับ rod พื้นยางอ่ะนะโอ้ตรงนี้โฟมตรงนี้คนละสี ตรงนี้เป็นโฟมตัว Dream Strike Plus แน่นอนนะครับ จับกดกดเข้าไปเนี่ยรู้ได้ถึงความหนาแน่นของโฟมเลย โฟมคนละตัวมีความหนาแน่นที่แตกต่างกัน เอาโซไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะครับ โอเค อ่า Supernova Solution น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูชั่งดู น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัมในขนาด สิบ ยู เอส เก้าจุดห้า ยู เค นะครับ สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดสี่ นะฮะ ก็กลางๆนะ เออเมื่อกี้คู่เมื่อกี้ที่เท่าไหร่นะ สองแปดเจ็ด ใช่ไหมอ่านี่ สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดห้า นะครับ เดี๋ยวลองสวมดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่ adidas ก็จะไม่ได้โปรโมทมากนะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยโปรโมทรองเท้าคนเท้าล้มไงอืมแล้วคนที่มีปัญหาเท้าล้มก็ก็ต้องหารองเท้าก็ต้องมาศึกษากันนะครับ ว่าเอาคู่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วกันนะ ให้เพื่อนๆที่แบบมีปัญหาเรื่องเท้าล้มนะฮะ มาลองดูได้ว่าเออมันมีรองเท้ารุ่นไหนที่มันออกแบบมาสำหรับคนเท้าล้มบ้างนะครับ ผมก็ ซื้อมามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับ โอเค นั่นไง เห็นไหม feeling foam มันต้องเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเทียบกับ Rise นะครับ Rise สองเนี่ยนุ่มกว่าเยอะเลยนะครับ คู่นี้ก็จะออกแบบแนวแน่นนะครับ อุ้งเท้าดันไม่เยอะครับ ดันไม่เยอะมากนะฮะ แต่ firm โฟมมันแน่นเลยนะครับ firm นะครับมีความมั่นคงดี ลองเหยียบกระโดด เบาๆสิ พอได้อยู่นะ พอไหวอยู่นะครับ โฟมแน่นดีนะ feeling แบบนี้นี่ใส่เดินน่าจะสบาย แล้วก็ เวลาที่ ไป เล่นพวกยิมเข้ายิมอะไรเงี้ย ก็พอเล่น bodyweight ได้นิดหน่อยนะครับ มีความมั่นคงดี ยืนขาเดียวพอไหวไหมนะ ยืนขาเดียวอ่ายืนขาเดียวได้อยู่นะครับ ได้อยู่ มั่นคงดีครับ อืม โอเค feeling ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆครับสำหรับ Solution สอง ของ adidas Supernova เอ่อเท้าผมยาวจริง สองหกห้า นะครับ ลอง fitting ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ ก็เหลือประมาณ หนึ่ง นิ้วโป้งครับ บวกมา หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ เหลือเหมือนกับ adidas ทั่วไปแหละ ก็เพื่อนๆอาจจะบวก หนึ่ง เซนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะใส่วิ่งยาว ก็จะแนะนำว่าบวก หนึ่งจุดห้า ไปเลยนะ มันมันเหลือมานิดนึงอ่ะดีกว่า เผื่อเท้าเราขยายขึ้นมาอีกนะครับ โอเค สองพันหกร้อย บาท ถ้าชอบสีเทาสีนี้ เว็บไซต์ adidas ไปกดได้นะครับ หรือ รออีกสักนิดนึง เดี๋ยวผมว่า ใน ถ้ารุ่นนี้นะ ในแอปม่วงอาจจะมี แอปส้มจะไม่ค่อยมี รุ่นนี้นะ Solution สองเนี่ยครับ ในแอปม่วงอาจจะมี แล้วลองรอดูราคากันก็แล้วกันนะครับ ว่ามันจะลดเหลือเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิด แต่ถ้า อยากได้ราคาดี ผมว่าไปเว็บไซต์ adidas ราคาจะดีกว่า อืม คิดแบบนั้นนะ จริงๆก็เห็นมาหลายรุ่นแล้วที่ราคาจะดีกว่านะครับ โอเค ก็ฝากเพื่อนๆไว้ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวรีวิวเต็มๆจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอไปทดลองใส่ วิ่งแล้วก็ใส่ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ แกะกล่องรอรีวิวคลิปนี้ Supernova Solution สอง ลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย